รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท Homerun Entertainment จำกัด ภูมิใจเสนอ
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กันด้วยความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ตาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจลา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 
ชุมชนนิมนต์ยิ้ม ตอน
เณรปันจอมแก่น
เณรปันจอมแก่น อรุณสวัสดิ์ขอรับหลวงตา
อรุณสวัสดิ์ขอรับ
อรุณสวัสดิ์
นี่คือหลวงพี่พอเพียงกับผู้ติดตามชื่อมะอึกครับ
คือกระผมกับเจ้ามะอึกได้ธุดงค์มาจากแดนไกล คิดจะมาศึกษาพระธรรมอยู่ที่เมืองนี้สักระยะหนึ่ง จึงอยากจะมาขอพำนักอาศัยอยู่ที่วัดนี้ได้ไหมขอรับ
ได้สิ ไม่มีปัญหา ดีเลย วัดนี้จะได้มีพระหนุ่มๆมาช่วยงานบ้าง
หลวงตานี่ใจดีจังเลยขอรับ ไม่เห็นจะโหดเหี้ยมระเบียบจ้าอย่างที่เดนปันบอกไว้เลยขอรับ
อ่ะฮะ
หืม
ว่าไงนะ
นี่กระผมพูดอะไรไม่ดีออกไปแล้วใช่ไหมขอรับ ขอประทานโทษขอรับได้โปรดอย่าเครียดอย่าโบยกระผมเลยนะขอรับ
เจ้ามาเอิกนี่ก็ยังเด็กยังเล็กอยู่แท้ๆแต่ทำพูดจาเหมือนกับคนโบราณไปได้
ไม่ใช่แค่เหมือนหรอกครับ แต่โบราณจริงๆเลยล่ะครับ
วางใจที่เจ้ามาอึก ฉันไม่เครียดไม่โบยเจ้าหรอกนะว่าแต่ว่าเนนปันนี่จะพูดถึงฉันอย่างนั้นจริงๆเหรอ
เออ
หืม
คือ ขอโทษครับ
นินทาคนอื่นลับหลังแบบนี้แสดงว่าจิตใจยังไม่บริสุทธิ์ถ้าอย่างนั้นลองไปถูพื้นโบสถ์ฝึกชำระล้างจิตใจให้สะอาดสักอาทิตย์หนึ่งดีไหม
ครับ งานเข้าเต็มๆเลยครับ
ที่ให้ถูพื้นเพราะให้ฝึกทำจิตใจให้สงบนิ่งหรอกนะพระพอเพียงมาก็ดีแล้วจะได้คอยช่วยกวดขันพวกเนนบ้าง
ครับหลวงตา เอาละ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะเป็นคนคุมผู้เจ้าฝึกนั่งสมาธิเอง
ครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันได้เลย เณรปันหายใจเข้าพุทหายใจออกโทอย่ายุกยิก
ขอโทษครับ พอดีนั่งนานๆแล้วมันเมื่อยขานะครับ
อะไรกันแค่นี้ก็เมื่อยซะแล้วอดทนหน่อยสิ นี่เราจะต้องนั่งสมาธิกันอีก2 ชั่วยามนะ
หา2 ชั่วยาม ฟังดูนานนานจังเลย
หมายถึง4 ชั่วโมงนะ
เอาละเลิกคุยและทำสมาธิกันต่อได้แล้ว พุท
ครับ
โธ1 ชั่วโมงผ่านไป โอ้โหเก่งมากเลยเณรปัน เอ๋เสียงนี้มัน เอ้า
อ้าว เณรปัน
หลับซะแล้ว
เอ้ย ขอโทษครับ
อืม
อืม อืม
อืม
เอ๊ะ นี่มันอะไรกันเหรอขอรับ
อ๋อ เนี่ยเขาเรียกว่าเกมเป็นของเล่นสนุกๆอย่างหนึ่งนะ
ว้าว
ชแวบเล่นสนุกสนุกอย่างนี้ไงเราต้องบังคับเจ้านี่ให้กระโดดเก็บของอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เห็นหรือยัง
โอ้โหแม่เจ้าโวยสนุกกว่าเล่นหมอนซ่อนผ้าจริงๆด้วยขอรับขอบ้าง
เณรปันสำรวมหน่อย
เอ้ยขอโทษครับ
เอาละไปกันต่อได้แล้ว
ครับ
นมัสการค่ะหลวงพี่
เจริญพร
หลวงพี่คือพระพอเพียงที่เพิ่งมาอยู่ที่วัดคลองพุทธนี่ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่แล้วโยม
ได้ข่าวว่าหลวงพี่มีพระธรรมแก่กล้ามาก <laughs> อีฉันขอเลขเด็ดสักตัวสองตัวได้ไหมเจ้าคะ
หา เลขเด็ด
หวยเนี่ยเจ้าค่ะอีฉันจะขอเลขเด็ดไปแทงหวยนะเจ้าค่ะ
เออ มันเป็นการเสี่ยงโชคเกี่ยวกับตัวเลขนะครับ
อ๋อ ไอ้เรื่องเสี่ยงโชคเนี่ยอาตมาไม่สนับสนุนนะ
ฮะ
อาตมาว่าโยมใช้ความอุตสาหะหาทรัพย์เองจะดีกว่า
อุ้ย เออ คือจะโอ๊ย ฮะ
คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกสักทีมึนป้าจิ๊จ๋ามาช่วยกันคิดหน่อยสิเนี่ย
ฮะ อ้าว นี่ มีอะไรเหรอจ๊ะเจ๊ไฝ
ก็ข่าวบันเทิงวันนี้นะสิบอกว่าดาราชายตัวย่อทอทหารกำลังจะย้ายช่อง ว่าแต่ไอ้ตัวย่อทอทหารเนี่ยมันคือใครกันน่ะ
เอหรือว่าจะเป็นน้องแทนดาราดาวรุ่งอ่ะ หืม
ไม่หรอกป้า
อ้าวเหรอ
น่าจะเป็นน้องไทเกอร์ที่กำลังดังอยู่ตอนนี้อะนะ
ไม่ใช่หรอกโยมอาตมาว่าน่าจะเป็นทักกี้มากกว่า
โอ้ใช่น้องทักกี้เขาทะเลาะกับผู้จัดการอยู่นี่นาไม่น่าล่ะถึงได้คิดย้ายช่องอ่ะ
แล้วนักร้องสาวตัวย่อจอจานที่กำลังจะโกอินเตอร์นี่แหละป้า
ฮะ
อ๋อก็จ้าจ้าไง
เอ้า
เออใช่ จ้าจ้า แหม เณรปันนี่รู้ลึกรู้จริงจริงๆเลยนะ
เนนที พวกเขากำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่หรือ
อ๋อ พวกเขาพูดกันเรื่องข่าวซุบซิบดารานะครับ
ดาราหรือ
หมายถึงพวกนักแสดงละครนะครับ
ละคร
อืม
นี่เณรปันกำลังซุบซิบกันเรื่องมหรสพรื่นเริงอยู่หรือนี่
อ่า
เณรปัน
หา
ครับ
มัวแต่สนใจเรื่องรื่นเริงทางโลกแบบนี้ รู้ไหมว่ามันผิดวินัยสงฆ์
ขอโทษครับ
<laughs> นี่แหละเณรปันละ เมื่อก่อนน่ะซนกว่านี้อีกนะแม่เขาก็เลยเอามาฝากให้ฉันช่วยอบรมดูแลฉันก็เลยให้บวชเรียนเป็นเณรซะ
แต่ดูท่าทางเณรปันจะยังสนใจเรื่องราวทางโลกมากกว่าเรื่องทางธรรมนะครับ เห็นทีกระผมจะต้องกวดขันเณรปันให้มากกว่านี้ซะแล้ว
พระพอเพียงอย่าเพิ่งด่วนตัดสินเณรปันไปซะก่อนนะ
เอ๋ เอ๊ะหมายความว่าอย่างไง เจริญพรเถอะโยม ว่างๆก็ไปทำบุญที่วัดบ้างนะ
เอ๊ะ นี่ผมก็ทำบุญตักบาตรทุกวันอยู่แล้วนี่ครับทำไมยังต้องไปทำที่วัดอีกล่ะครับ
ก็ถ้าโยมมาที่วัด โยมจะได้มาฟังเทศน์ฟังธรรม และก็ฝึกนั่งสมาธิด้วยไงล่ะ
อืม
เอ๊ะ มันจำเป็นด้วยเหรอครับ
ก็ถ้าโยมหมั่นฟังธรรมหมั่นนั่งสมาธิบ่อยๆ โยมก็จะมีสติอยู่กับตัวตลอดเวลา หากเกิดกิเลสอะไรขึ้น โยมก็จะสามารถยับยั้งได้ทันท่วงที
เอออืม
ดูท่าทางโยมจะยังไม่เข้าใจ จะอธิบายอย่างไรดีนะ
ก็อย่างนี้ไงล่ะโยมโอ สมมติว่าโยมโอน่ะเป็นหุ่นยนต์คอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะแล้วกิเลสก็เหมือนกับไวรัสคอมพิวเตอร์ชนิดหนึ่งอ่ะถ้าหากว่าโยมโอโดนไวรัสกิเลสเข้าครอบงำโยมโอก็จะกลายเป็นหุ่นยนต์ผู้ชั่วร้ายไง แต่ถ้าโยมโอมีสติ สติก็จะเป็นโปรแกรมแอนตี้ไวรัสที่คอยปกป้องโยมโอจากไวรัสชั่วร้ายพวกนั้นน่ะแล้วการไปวัดฟังธรรมนั่งสมาธิบ่อยๆก็เหมือนกับการอัปเดตโปรแกรมแอนตี้ไวรัสให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลาเท่านี้กิเลสก็ทำอะไรไม่ได้โยมโอก็จะไม่กลายเป็นหุ่นยนต์ชั่วร้ายอีก
อ๋ออย่างนี้นี่เองแหมถ้าอธิบายเป็นการ์ตูนอย่างนี้ซะตั้งแต่แรกผมก็เข้าใจหมดแล้วล่ะครับ
เณรทีเข้าใจที่เณรปันพูดหรือเปล่า
เข้าใจครับ เณรปันเขาใช้เรื่องหุ่นยนต์กับคอมพิวเตอร์มาอธิบายเปรียบเทียบให้โยมโอเข้าใจง่ายๆนะครับ
หุ่นยนต์ คอมพิวเตอร์
มันเป็นเรื่องจินตนาการในนิยายกับการ์ตูนบวกกับวิทยาการสมัยใหม่นะครับ
อ๋อ
อืม
อย่างนั้นหรือ
ครับ
อืม
อื
เจริญพร
อะจริงสิลองถามมาอึกดูอีกคนดีกว่า
ฮะมีอะไรหรือขอรับ
เธอว่าระหว่างหมวยใหญ่กับหมวยเล็กเนี่ยใครน่ารักกว่ากันจ๊ะ
ใช่ ฮะ กระผมว่าก็น่ารักเหมือนกันทั้งคู่นะขอรับ ตอบอย่างเงี้ยอีกแล้วทำไมทุกคนถึงได้ตอบเหมือนกันหมดอย่างนี้นะ
ถึงพวกเราจะเป็นฝาแฝดกันก็เถอะแต่พวกเราก็อยากจะรู้จริงๆนะว่าตกลงแล้วใครน่ารักกว่าใคร
ใช่
ถ้าพวกโยมอยากรู้แล้วก็เดี๋ยวอาตมาจะเป็นกรรมการตัดสินความงามให้เอง
เอ๋เณรปัน พวกเราเป็นภิกษุสงฆ์นะ จะให้ไปตัดสินความงามของอิสตรีเช่นนั้นได้อย่างไร
ไม่ต้องห่วงแล้วครับหลวงพี่ไม่มีอะไรเสียหายแล้วครับ เอาละเริ่มเลยนะ พวกโยมคงเคยดูเกมโชว์ในทีวีมาบ้างแล้วใช่ไหมเดี๋ยวอาตมาจะถามคำถามวัดความงามออกไปแล้วพวกโยมก็เขียนคำตอบลงบนกระดานนะ ค่ะ เอาละคำถามวัดความงามข้อแรก ถ้าพวกโยมเดินไปเจอกระเป๋าสตางค์ของใครไม่รู้ตกอยู่ที่หน้าบ้าน พวกโยมจะทำยังไง เอาไปให้คุณตำรวจ
เก็บไว้
เอ๊ะ
เอ๋
เก็บไว้คืนให้เจ้าของ
อ๋อแล้วไป
อ๋อ เอาละข้อต่อไปถ้าพวกโยมไปเจอคนหกล้มเข่าถลอกอยู่ตรงหน้า พวกโยมจะทำยังไง รีบเข้าไปพยุงเขา
รีบเข้าไปกด
หา
รีบเข้าไปกดแผลห้ามเลือด
อ๋อ
อ๋อ
หมวยเล็กไม่เข้าใจอะค่ะทำแบบนี้แล้วมันจะตัดสินความงามได้ยังไงล่ะคะ
ก็เพราะพวกโยมเป็นฝาแฝดกันอาตมาจึงใช้คำถามวัดความงามภายในจิตใจแทนซึ่งผลก็ออกมาว่าจิตใจของพวกโยมต่างก็งดงามเช่นกันน่ารักเหมือนกันไม่ได้มีใครด้อยไปกว่ากันเลยพวกโยมว่าจริงไหม
จริงด้วยค่ะเราฝาแฝดกันเลยสวยทั้งภายในและภายนอกเหมือนกันไม่ต้องตัดสินกันแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
กระผมเข้าใจแล้วขอรับว่าทำไมท่านถึงบอกว่าอย่าเพิ่งด่วนตัดสินเณรปัน การที่เณรปันยังสนใจเรื่องราวทางโลกก็ทำให้เขาเข้าถึงพวกชาวบ้านได้ง่ายขึ้น
ใช่แล้วเนี่ยแหละลูกศิษย์ฉันล่ะ ถึงจะไม่ค่อยเคร่งครัดเท่าไหร่แต่ก็ยังมีดีไม่แพ้ใครเหมือนกัน
เอ๋ เณรปันวันนี้ยังไม่ได้ไปถูพื้นโบสถ์เลยไม่ใช่เหรอ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะหลวงตาท่านแก่หูตาฝ้าฟางหมดแล้วจะถูไม่ถูท่านก็ดูไม่ออกหรอกนะ
อ๋อ อ๋อ อืม
จ๋า
หา
ว่าไงนะเณรปัน
จะเอ้ย ขอโทษครับ หายงานเข้าอีกแล้ว
อืม
ลาลาลาคิดดีทำดีเข้าไว้ ยิ้มกันให้สุขหัวใจนะโมกันไว้ดีกว่า ชุมชนแห่งนี้เรายิ้มให้กันตลอด อยู่กัน ความรักใคร บางทีก็มีความทุกข์ท้อแท้ในใจ แต่เราไม่เคยไว้วัน เราพอเพียงเราแบ่งปัน ปัญญาและธรรมะจะคอยนำทางพวกเราเสมอ